เราก็จะมาหาวิธีหาเงินได้เยอะๆในเกมรถนะครับ เกมรถดริฟต์เนี่ย ให้เราไปโหลดตัวโปรมาก่อน ไอตัว เอ พี เค ที่มีเงินเยอะๆตาม YouTube อ่ะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์นี้ไว้ใต้คลิปแล้วกัน เรากดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บ แล้วเราก็ติดตั้ง เดี๋ยวผมขออนุญาตติดตั้งนะครับ ขออนุญาตติดตั้ง อ่ะ พอเราติดตั้งอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็กดเข้าเกมเลย อ่ะ พอเรากดเข้ามาในเกมเรามีสองเมนูนะครับ คือไอคนที่มีรหัสแล้วก็คือล็อกอิน คนที่ไม่มีรหัสก็กดเข้าไปก่อนนะครับ นี่นะครับ เราเข้ามาเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดดาวน์โหลดอะไรเรียบร้อยแล้วก็นี่นะครับ เราจะได้เงินมา นี่นะครับ เราก็จะได้เงินมา นี่กดเข้าออก นี่คือตั้งชื่อนะครับ คือเราตั้งชื่อเสร็จสรรพเรียบร้อยก็ ขออนุญาตตั้งชื่อแป๊บหนึ่ง อ่า L E M G อ่ะ M G ก็ได้ อ่ะ นี่แล้วครับ เราก็กดตั้งค่านะครับ นี่นะครับ และนี่คือลดเสียง นี่คือตั้งค่าพวกกราฟิก นี่นะครับ รถ ก็คือขั้นแรกกดไปที่รูปฟันฟันเฟือง แล้วก็กดอันที่สี่นะครับ เห็นไหมครับ สีเขียวๆแล้วครับ ให้เรากดสมัครนะครับ ถ้าใครกดสีแดงด้านล่างนะครับ ก็คือมันจะลบออกจากบัญชี ก็คือเราเหมือนจะได้เล่นใหม่อะ เงินทั้งหมดเราจะหายไป ก็คืออันแรกนะครับ ก็คือใส่ ใส่อีเอ้ยใส่ชื่อนะครับ แล้วก็อันที่สองนะครับ ก็คือใส่อีเมล ขอเวลาแป๊บหนึ่ง เอานะครับ นี่ก็เราสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วให้เรากดสีฟ้านะครับ นี่นะครับ กดเรียบร้อย ก็อันที่สี่นะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิ นี่นะครับ ถ้าใครกดล็อกอินนะครับ ก็นี่นะครับ อย่าลืมนะครับ ถ้าเราเลิกเล่นแล้ว ถ้าเราจำรหัสได้ เราไปโหลดตัวใน Play Store มา เราเอามาใส่ก็ได้นะครับ นี่นะครับ ก็คือ คือกดเลือกเล่นออนไลน์นะครับ นี่นะ เราแป๊บนึง นี่นะครับ มาแล้ว ก็คือเรากด ที่เป็นสีเขียวอ่ะ เออ พอกดเสร็จปุ๊บ มันจะเข้ามาหน้าเนี้ย ให้เรากดตรงกลาง นี่นะครับสำหรับคนที่มาเป็นแบบเมื่อกี้นะครับ ที่เป็นแบบนี้นะครับ ให้เรากดออกแล้วเข้าเกมใหม่นะครับ ออกแล้วเข้าเกมใหม่ เนี่ยแบบนี้นะครับ ออกแล้วเข้าเกมใหม่ เดี๋ยวผมขอออกเข้าเกมใหม่ก่อน โอเคนะครับ หลังจากล็อกอินมาเสร็จแล้ว นี่นะครับ กดเข้าไป อันนี้คือเล่นออนไลน์นะครับ อ่า เราตอนแรกๆมันจะให้เลือกเซิร์ฟมาอย่างนี้ก่อน กดเข้ามา กดเข้ามาอันที่สี่เมื่อกี้ แล้วให้เลือกเซิร์ฟนะครับ อ่า พอเราเลือกเซิร์ฟเสร็จเรากดโอเค กดโอเคปุ๊บ แล้วเรากดอันตรงกลาง นี่ครับ กดเข้าไปเล่นได้เลยครับ นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ครับ เล่นออนไลน์ครับ แค่นี้แหละครับ เราก็แต่งรถได้ ซื้อรถได้เนี่ย ซื้อรถได้ทุกคันเนี่ย ซื้อรถได้ทุกคันเลย เดี๋ยวผมจะซื้อให้ดูเลย นี่อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อ เอ อี แปดหก อ่ะ อันนี้ก็ตั้งชื่อนะครับ ตั้ง ตั้งชื่ออะไรก็ได้ ผมตั้งชื่อตามใจฉัน
お前はもう
<laughs> เอ อี แปดหก อ่ะ แปด
死んでいる。
หก อ่ะ โอเค นี่ เปลี่ยนชื่อได้ด้วยเนี่ย เห็นไหม เปลี่ยนชื่อได้ด้วย ใช้ได้หมดครับ ใช้ได้หมดนี่ เห็นไหม โอ้ ลูกกระตุก นี่ครับ เนี่ยครับ แต่งได้หมดเลย ได้หมดเลย อันนี้ก็ตรงที่ใส่โค้ดนะ นี่ครับ สำหรับใครสายอนิเมะนะครับ เนี่ย เดี๋ยวกดซื้อตรงนี้ก่อน ถ้ามันกดแล้วใส่โค้ดไม่ได้ให้กดรูปบวกข้างบนนี้นะครับ แล้วเราก็กดนี่ครับ เสียยี่สิบ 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 กดไป กดเสียไป กดเสียไปเถอะ อ่ะ โอเค กด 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 กดให้ครบ อ่ะ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะใส่โค้ดให้ดูนะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เฟซให้นะครับ ทิ้งลิงก์เฟซให้ เผื่อคนอยากได้ อยากได้ลายอนิเมะนะครับ มันมีอยู่สามลายก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ใครชอบนะครับ ก็อย่าลืมกด like กด Subscribe นะครับ